สวัสดีค่ะ เช้าวันเสาร์อีกแล้วพี่น้อง เหมือนเดิมค่ะ ชั่งน้ำหนักจักหน่อย น้ำหนัก เจ็ดสิบสอง กิโลพี่น้องค่ะ โอ้ยอ้วนแฮง ออกกำลังกายแหน่จักหน่อยพี่น้องเพื่อน้ำหนักสิลดมาจักสองขีด <laughs> ล้างหน้าแปรงฟันคือเก่าพี่น้องค่ะมื้อนี้ได้ตื่นสายแหน่จักหน่อย เจ็ดโมงครึ่งค่ะ มื้อนี้ไปเฮ็ดงานร้านอาหารเนาะค่ะเนาะวันเสาร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็ไม่หยุดเนาะค่ะเนาะเบิ่งหุ่นอีนางอ้วนแฮงพี่น้องเอ้ยความสูงอยู่แค่ร้อยห้าสิบค่ะน้ำหนักเจ็ดสิบสองนี่ก็ถือว่าทั้งอ้วนทั้งตันพี่น้องแปรงฟัน แปรงฟันล้างหน้าคือเก่าล่ะค่ะช่วยนางบ่ค่อยว่างที่จะทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะบางทีก็เฮ็ดแหน่นิดๆหน่อยๆค่ะก็ล้างโถส้วมอันนั้นจะเป็นน้ำยาที่อีนางผสมเองเนาะค่ะเนาะก็จะมีน้ำส้มสายชูกับน้ำยาล้างจานผสมกันหอมๆล้างทำความสะอาดส้วมได้ดีดีเด้อพี่น้องค่ะ ดับกลิ่นได้ดีอยู่ค่ะ ใส่ผ้าแหน่ใส่กระดาษทิชชู่แหน่น่ะค่ะเพื่อความอ่าสะดวกเช็ดแล้วก็ถิ้มเลยเนาะค่ะเนาะมันก็บ่ค่อยสกปรกดอกพี่น้องค่ะอีนางก็ทำความสะอาดเรื่อยๆอยู่นั่นน่ะตอนนี้ก็มีความสุขในแบบของอีนางค่ะบ่ได้ซีเรียสในเรื่องหุ่นส่ำใดเนาะค่ะเนาะส่วนพ่อใหญ่ก็บ่ได้ซีเรียสค่ะพี่น้องค่ะแขนอีนางใหญ่ใหญ่เด้พี่น้องเอ้ย <laughs> เสร็จแล้วก็หันมาล้างอ่างจักหน่อยหนึ่งพี่น้องค่ะอ่างเหลืองเหลืองเริ่มเหลืองแล้วค่ะเดี๋ยวนี้มีแปรงขัดอ่างของอีนางสิขัดแปรงขัดส้วมแปรงขัดอ่างแปรงขัดหม้องหม้องอาบน้ำก็สิแยกกันต่างหากเนาะพี่น้องเนาะอันนี้อีนางก็จะเอาไว้ล้างอ่างโดยเฉพาะค่ะ กระจกเวลาแปรงฟันมันก็กระเด็นพี่น้อง อันนี้กระจก <coughs> กระจกอีนางเปิดเปิดเปิดปิดไฟอยู่ตรงตรงไอ้ตรงกลางตรงปุ่มนั้นได้เลยค่ะ เก๋มากๆเลยเสร็จเรียบร้อยก็มาล้างไม้ล้างมือเพื่อที่จะทาครีมกันต่อค่ะ อีนางก็บ่ได้แต่งหยังมากมายดอกค่ะพี่น้องค่ะล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ทาครีมแค่นั้นทาครีมเสร็จแล้วก็จะทาลิปจักหน่อยหนึ่งพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นลิปที่อีนางซื้อมาจากเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ แท่งละยี่สิบบาทนี่ใช้ได้เป็นปีเลยค่ะ ปีสองปีเลยเพราะว่าอีนางบ่ค่อยทา อีนางเป็นคนผิวดำริมฝีปากก็จะดำแหน่จักหน่อย อีนางเป็นคนมีรักยิ้มเด้พี่น้องค่ะ อีกอีกข้างหนึ่งไขมันมันหลายโพดก็เลยมองบ่เห็น <laughs> เสร็จจากห้องน้ำแล้วก็มาเช็ดเคาน์เตอร์ครัวจักหน่อยหนึ่งพี่น้องค่ะ ก่อนส่งกาแฟให้พ่อใหญ่แล้วก็จัดอ่าเฮ็ดอาหารเช้าให้พ่อใหญ่มื้อนี้อีนางมีเวลาเฮ็ดอาหารเช้าให้พ่อใหญ่เด้อพี่น้องค่ะมื้อนี้อีนางสิเฮ็ดอ่าออมเล็ตหรือว่าไข่เจียวของฝรั่งนั่นล่ะค่ะอีนางก็สิกินนำจักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าข้าวอีนางกินเหลือเมื่อวานนี้ก็จะกินไข่เจียวกับข้าวค่ะ เคาน์เตอร์ครัวก็เช็ดแหน่จักหน่อยพี่น้องค่ะ อีนางจะ อ่า บ่ค่อยได้ทำความสะอาดใหญ่ห้องครัว เพราะว่ามันบ่ค่อยสกปรกค่ะ ก็มีแต่พ่อใหญ่เลาเฮ็ดกับข้าวเนาะพี่น้อง อีนางก็เฮ็ดแหน่ช่วงวัน อ่า ช่วงมีเวลา เวลาสิถ่ายคลิปจั่งซี้นะพี่น้องค่ะ นอกนั้นก็พ่อใหญ่เลาเป็นคนใช้ค่ะ อีนางละหนหวยกับไม้กวาดอันนี้แท้ๆพี่น้อง อี อีนาง อ่า เคยสิซื้อไม้กวาดไทยแบบไม้กวาดของไทยเราน่ะมาใช้อยู่ แต่ว่าพ่อใหญ่บอกว่าใช้ แฮ่งใช้อันนี้กวาดมันแฮ่งสกปรก เพราะว่าดอกหญ้ามันโลน อืม เสร็จแล้วก็จะมาเฮ็ดอาหารเช้าให้พ่อใหญ่เป็นขนมปังชิ้นหนึ่งแล้วก็ออมเล็ตค่ะ อันนี้เป็นเบคอน จี่เบคอนให้พ่อใหญ่จักหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง ไปค่ะ ไปกินอาหารเช้ากันนี่แหละค่ะ เช้าวันเสาร์ของอีนางกินข้าวเสร็จแล้วก็จะไปเฮ็ดงานค่ะ